ขณะนี้เวลา 6:10 น.อันนี้เป็นภาพสดจากสะพานวังตะไคร้นะครับ วันนี้เยอะสุดครับวันนี้เยอะสุดในรอบปีนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว
25 สิงหาคม 2565 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกรายงานว่าหลังจากฝนตกหนักตลอดคืนทำให้มีน้ำป่าหลากลงมาท่วมสะพานและมีนักท่องเที่ยวติดค้างในรีสอร์ทราว 60 คน โดยตั้งแต่เมื่อเวลา 4:30 น.เกิดเหตุมีน้ำป่าไหลลงสู่แม่น้ำนครนายกเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนตามรีสอร์ทต่างๆในเขตตำบลสาริกาและตำบลหินตั้งศูนย์วิทยุเมืองนครนายกจึงประสานศูนย์กู้ภัยทุกหน่วยให้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนตามพื้นที่ต่างๆในจุดที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำป่า อย่างไรก็ตามเมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมาระดับน้ำได้ลดลงกลับสู่ภาวะปกตินักท่องเที่ยวที่ติดค้างสามารถออกมาได้หมดแล้วทุกคนปลอดภัยมีเพียงทรัพย์สินบางส่วนที่ได้รับความเสียหาย